ต้องย้อนกลับไปสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีไปปรากฏตัวที่ฝรั่งเศส
ใช่ ช่วงนี้กำลังรถโชว์ทำหน้าที่เซลแมนของประเทศไทย
ใช่
ไปขายสารพัดโปรเจกต์ของบ้านเรานะคะ ในการดึงดูดการลงทุน ดึงดูดให้เขามาทำธุรกิจหรือว่าเอาผ้าเอาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไปวางในตลาดต่างประเทศ
เอาซอฟต์พาวเวอร์ของเราออกไปเพื่อที่จะโปรโมท ซึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือภาพของคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่
ที่ไปร่วมในรถโชว์ครั้งนี้ที่ปารีสด้วย
ใช่ค่ะ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกต
นะฮะ
บางคนก็บอกว่าไม่ได้รู้ว่าจะมีโปรแกรมคุณอุ๊งอิ๊งไปล่วงหน้ามาก่อน
ครับ อ่า
หรือเพิ่งมารู้อะไรต่างๆนะคะ
ครับ
แต่แน่นอนนะคะ ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไปร่วมในเวทีนี้ก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ต้องมาแล้ว
ใช่
ในฐานะที่เป็นประธานดูแลด้านนี้โดยตรงด้วย
เนี่ย ก็ถึงขนาดใส่โค้ทผ้าไทยที่คุณผู้ชมเห็นไหม ย้อมครามของสกลนคร
โปรโมทไง
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตกันเยอะนะคะ โดยเฉพาะเป็นช่วงที่ครบรอบ หก เดือน รัฐบาลเศรษฐาจะแถลงนโยบายอะไรอย่างไรผลงานเนี่ยยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อย่างไรแต่หลายคนก็เริ่มจับตามองแล้วว่า
ครับ
หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณเศรษฐาเดินทางกี่ประเทศไปอยู่ต่างประเทศมากกว่าเมืองไทยหรือเปล่า
อืม
เป้าหมายไปรถโชว์เนี่ยผลประเมินออกมาอะไรอย่างไรนะคะ เราจะไปฟังมุมมองของภาคเอกชนนะคะ คุณธนิตโสรัตน์นะคะรองประธานสภาองค์การนายจ้าง ผู้ประกอบการค้าอุตสาหกรรมไทยหรืออีคอนไทยกันนิดหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ คุณธนิตครับ
สวัสดีค่ะคุณธนิตคะ
สวัสดีครับคุณธีรวัฒน์และก็คุณอมรรัตน์นะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามเลยว่าช่วงที่ผ่านมาจริงๆ ภาพของนายกเศรษฐาตั้งแต่ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกเนี่ยก็จะถูกมองเยอะว่าไปโรดโชว์บ้างล่ะ ไปเดินสายบ้างล่ะทำหน้าที่เป็นเซลแมน ซึ่งคุณเศรษฐาก็ยอมรับเองอยู่แล้วว่าตัวเองจะทำหน้าที่เป็นเซลแมนไปโรดโชว์ในต่างประเทศ อยากจะให้คุณธนิตมอง หก เดือนที่ผ่านมากับภารกิจตรงนี้อีกหนึ่งภารกิจของนายกประเทศไทยเนี่ยผลสะท้อนกลับมาคิดว่ามันได้คุ้มเสียไหมคะ หรือมันคุ้มค่าขนาดไหนอย่างไร หรือมันจะมี feedback ระยะยาวอย่างไรคะ
มันก็ผมมองอีกมุมมองหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ ครับ
คือก็เป็นเซลแมนก็ถูกแล้วอ่ะ
ถูกต้องอืม
เราเป็นเมืองค้าขายอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม เราเป็นเมืองส่งออกของโลกเราเป็นเมืองอะไรอ่ะท่องเที่ยวของโลก
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเราจะมีเป็นเมืองต้องการเป็นศูนย์การลงทุนของโลกใช่ไหมคือเราบริบทของเรามัน อยู่บนโลกอ่ะมันก็ต้องค้าขาย
อืม
ค่ะ
ก็ต้องเอ่อคราวนี้ก็ต้องมีพรีเซนเตอร์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แกก็ทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ ในธุรกิจของผมเองบางทีผมก็ต้องออกตามเวทีต่างๆนะ
อืม
ก็ทำเป็นพรีมันก็เป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
นะ
อือฮึ
ก็เรามองในอีกมิติหนึ่งเนี่ยแกก็ลูกขยันน่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
แล้วผลเป็นยังไงคะ feedback กับ
หกเดือนนี่แกก็เออหกเดือนนี่แกโอ้โห ทัวร์สิบสี่สิบห้าประเทศนะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็รู้สึกไปต่างจังหวัดที่สามสิบจังหวัดได้แล้วมั้งประมาณนี้กลมๆใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
นะครับตอนนี้ไอ้ตรงนี้ผมก็มองว่าหนึ่งก็คือ แกก็ไปพบ ประเทศอะไรพวกธุรกิจอ่ะเพราะแกเป็นนักธุรกิจไงดีตรงนี้ไงอย่าลืมว่าเกือบสิบปีเนี่ยเราติดกับดักอยู่นะนะ
ฮะ
อืม
ไม่ไม่ไอเรื่องไม่วุ่นวายอะไรก่อนหน้านั้นไอ้ก่อนที่จะมีคสชพอตอนหลังก็มีรัฐบาลทหารมาร่วมแปดปีใช่ไหมเท่ากับว่ายุโรปเนี่ยเขาปิดประตูไม่เจรจากับเราเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
ไม่คุยกับเราเลยแล้วเขาเขาบอกว่าเหมือนกับมาคุยกับทหารนะ
อืมเขาก็ไม่
อืม
ใช่ไหม
คุย อ่าเขาไม่คุยรัฐบาล
อืม
เออเขาก็เขาเออในสายตาของพวกเนี้ยเขาก็เขาพูดง่ายๆเขารังเกียจอ่ะ
ทหาร ค่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมพอมาเป็นเป็นอะไรอ่ะเป็นเอกชนแล้วก็จะเลือกตั้งมากันแบบนี้เนี่ยนะเขาก็ต้อนรับกับสู้เพราะฉะนั้นมันก็ไปได้พบพวกภาคเอกชนเขา
ครับ
ใช่ไหมบริษัทใหญ่ๆเนี่ยถ้าที่ผมติดตามดูเนี่ยก็เป็นพวกเชนโรงแรมพวกผลิตภัณฑ์ยางอะไรนะทำยางรถยนต์ทำแฟชั่นดีไซเนอร์ นะครับพวกชิมอาหารแบรนด์เนม แอร์บัสที่ก็ไม่ธรรมดานะ
ครับครับ
ใช่ไหมไปคุยกับพวกธุรกิจ กลุ่มบริษัทแอร์บัสนี่ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมยูทูบอะไรพวกนี้เนี่ยผมดูแล้วก็มันก็เป็นประโยชน์ของเราเท่านั้นน่ะก็เป็นการโชว์
ครับ
อะไรอ่ะแกทำตัวเป็นพรีเซนเตอร์มีผ้าพันคอ
อืม
ใช่ไหม
คุณชนิดคิด
ใช่ไหมเดินฉุยฉายแต่ว่ามันก็สะท้อนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ได้ระดับหนึ่งนะ
ครับครับ
คือจะไปมองตรงนั้นผมว่าถ้าให้คะแนนเรื่อง image เนี่ยมันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
แล้วผลน่ะ
ไอ้ส่วนที่ว่าแกแกว่าง
อา
เราอยากได้ผลเป็นรูปธรรมคุณธนิต
งานหรืออะไรนั่นก็มันก็เป็นเรื่องที่อีกเรื่องหนึ่งนะ
คุณธนิตเราอยากได้ผลที่เป็นรูปธรรมด้วย
ใช่ไหม
เพราะการไปโรดโชว์เนี่ย นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องตั้งเป้าตั้งยอดใช่ไหมคะ ว่าเราต้องมียอดขาย
อ่าใช่แต่เผอิญเนี่ย
ต้องมีออเดอร์ หรือมาตั้งฐานการผลิต อืม
ยุโรปเนี่ยกับเราค้าขายกันไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ
นะแต่ไม่เยอะก็เป็นหลักแสนล้านนะนะ
ครับครับ
ใช่ไหม เออคราวนี้ประเด็นโจทย์ที่เวลาเราไปเนี่ยโจทย์ฝากเขาก็ฝากเรามาเรื่อง easy doing business หมายความว่า ทำธุรกิจง่ายๆแต่ว่าเขาไม่พูดตรงๆว่าเรื่อง corruption
อ๋อค่ะ
อืมอืม
อ่าใช่ไหม
อืม
เรื่อง carbon net zero อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยุโรปก็กำลังจะไปทิศทางนี้แล้วก็เรื่อง
ครับ
ที่ที่เราจะต้องเจรจากับเขาด้วยก็คือว่าสิ้นปีนี้เขามีมาตรการเรียกมาตรการป่าไม้ยั่งยืนเนี่ย Clean and Green เนี่ยเรียก E E อี ยู ดี อาร์
อืม
ใช่ไหมฮะเรื่องของอียู
ค่ะเป็นเทรนด์
Deforestation อะไรเนี่ย
ครับ
นะ Regulation เนี่ยคือคือพูดง่ายๆว่าเรื่อง แหล่งกำเนิดของยางพาราเรื่องของปาล์มน้ำมันว่าเออตรงนั้นน่ะก่อนหน้านั้นที่เป็นศูนย์เนี่ย มันเป็นป่าหรือเปล่าอันนี้เราต้องเจรจาไม่งั้นเรื่องยางส่งออกยางถุงมือยางผลิตภัณฑ์ยางแล้วก็น้ำมันปาล์มเนี่ยเราจะกระทบมากคราวนี้เมื่อกี้เนี่ยถามคำถามดีว่า
ครับ
ไอ้เป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ย
อืม
ในสายตาผมนะคือฝรั่งเศสก็ดีเยอรมันก็ดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ในแง่การลงทุนเนี่ยเขา เขาลงอย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาลงทุนกับเราไม่ค่อยมากการค้าเขาเนี่ยอยู่ระดับยี่สิบสี่ของเรานะด้านการส่งออก
ครับ
ค่ะ
นะอยู่ในประเทศระดับที่ยี่สิบสี่ของการ ส่งออกของเราเนี่ย นะครับการค้าขายเขาก็ปีหนึ่งประมาณเราค้า เราส่งออกเขาเนี่ยเกือบ สองพัน เหรียญนะนะ
ฮะ
สองพัน เหรียญต่อต่อต่อปีเนี่ยยอดขายเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวเลขการค้านำเข้าส่งออกก็ประมาณแสนแปด แปดหมื่นกว่าล้านบาท นะก็เยอะไหมก็ไม่เยอะแล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยการลงทุนในเมืองไทยเขาก็ไม่มากเพราะว่าเบอร์หนึ่งของเราการลงทุนเราเนี่ยคือจีน
อืมค่ะ
สิงคโปร์แล้วก็สหรัฐอเมริกาแล้วก็ ญี่ปุ่น อี ยู เนี่ยสัดส่วนน้อยมาก
ครับ
นะครับแล้วก็เออเขาก็ไม่ได้ลงทุนคืออย่างนี้ทางยุโรปเนี่ยทางฝรั่งเศสเนี่ยที่เข้ามาลงทุนกับเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เออเท่าที่ผมตรวจสอบดูก็ไม่เกินสามร้อยบริษัทนะบริษัทสัญชาติฝรั่งเศสในเมืองไทยเนี่ยแต่เพราะว่าก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะแต่ปีที่แล้วเห็นมีพวกบริษัทเลนอะไรมาลงทุนเนี่ยนะ
ครับ
คราวนี้ฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเราจะเอาเนื้อเอาหนังเขาเนี่ยต้องจีบให้ไปเป็นฮับกันอะไรฮะเรื่อง aviation base นะหมายความว่าเรื่องอุตสาหกรรม
การบินใช่ไหมคะอืม ศูนย์ซ่อม
อุตสาหกรรม
ศูนย์ซ่อม
อากาศยานเนี่ยเออเพราะว่า
ค่ะ
อืม
Airbus นี่เขาเป็นฐานใหญ่
ครับ
ค่ะ
ถ้าเราดึงเข้ามาได้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เป็นเป็นประโยชน์
ครับแล้วคุณ
นะครับ
คุณธนิตมองว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เจาะแค่เฉพาะในยุโรปเนี่ยสามอ่าสิบกว่าประเทศที่ที่เราไปโรดโชว์มาเนี่ยคิดว่าเขาจะตอบรับอย่างการอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ไม่ใช่แค่การเพื่อไปคุยกันแนะนำกันเฉยๆอย่างเงี้ยมันจะมีผลไหมมันจะมันจะได้ผลกลับมาชัดเจนเลยไหมฮะ
คือ ผมคิดว่ามันมันก็ต้องเป็นระยะยาวอะนะใช่ไหมแต่ว่าแต่เป็นรูปธรรมมันเป็นคุยกับนักธุรกิจนะ เมืองไทยก็อาจจะไม่ได้เป็นเป้าหมายของพวก เยอรมันหรือฝรั่งเศสที่เราไป ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ไม่เป็นเป้าหมายเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศในภูมิภาคใช่ไหม
ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยเออเราก็ไปเจรจาเรื่อง เอฟ ที เอ อ่ะนะเพราะว่าเราต้องเอา
อือฮึ
เอฟ ที เอ ไทยกับ อี ยู เนี่ยนี่ทั้งเยอรมันทั้งฝรั่งเศสเนี่ยก็เป็นเขาเป็นพี่ใหญ่
ค่ะ
ใน อี ยู นะตรงนี้ถ้าเราอย่างน้อยเนี่ยเราไปปูทางไว้อ่าแล้วไอ้กองหลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงต่างประเทศจะตามหลังไปอันนี้ดีสองเมื่อกี้นี้ผมบอกไปเจรจาเรื่องไอ้มาตรการ
อืมอืม อ๋อ ครับ
deforest เนี่ยนะไอ้ไอ้เรื่องป่าไม้ไอ้ที่เขาจะมาเริ่มจะใช้ปีนี้ฮะ
อือฮึครับ
ว่าไอ้ส่งออกยางเราเนี่ยนะถุงมือยางหรืออะไรเนี่ยส่งไปยุโรปเนี่ยคุณต้องพิสูจน์ก่อนนะว่าเฮ้ยคุณไม่ไปทำลายป่าไม้นะถึงมาคุณจะบอกว่าคุณปลูกไอ้ก่อนคุณปลูกเนี่ยมันเคยเป็นป่าหรือเปล่า
อื ม ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้อย่าล้อเล่นนะอย่างน้ำมันปาล์มเนี่ยนะฮะใน
ฮะ ฮะ
ค่ะ
สบู่ในแชมพูอะไรมันมีน้ำมันปาล์มดังนั้นอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมอันนี้อันหนึ่ง
ฮะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง อี วี ยุโรปเนี่ยเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นเทรนด์เลยนะอีกเก้าปีสิบปีเนี่ยในยุโรปเนี่ย เขาจะไม่มีรถสันดาปแล้วคือไม่มีเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันแล้ว
มีแต่รถ
ครับ
อีวีหมดอืม
ถ้าเราดึงเข้ามาได้ ใช่ไหมเมืองไทยแล้วก็มีฐานรถเยอรมันยี่ห้อดังๆอยู่ใช่ไหม
ครับ
สองสองสามยี่ห้อเนี่ย
ฮะ
ถ้าดึงเข้ามาได้แล้วก็ฝรั่งเศสเนี่ยให้มีฐานเรื่องกับ E รถ อี วี เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์มากแต่นี้เขาก็เจรจานะก็เห็นมีบริษัททางด้านเนี้ยเข้ามาคุยกัน
อืม
นะครับแล้วก็ทำยังไงเรื่อง เรื่องให้เขาโน้ตฮาวเรื่องแฟชั่นเนี่ยเห็นไหมเราพูดถึงเรื่องแฟชั่นมา Bangkok แฟชั่นเนี่ยพูดกันมานานแล้วผมคิดว่าตรงนี้เป็นซับไอ้ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ
ครับครับ
นะเรื่องแบรนด์เนม เรื่องเป็น food center อะไรเนี่ยเพราะเขาไปพบกับไอ้มิชลินเลย มิชลินที่เขากินอาหารชวนชิมอาหารต่างๆพวกนี้ผมคิดว่าเรื่องพวกนี้เราก็จะได้ประโยชน์แต่ว่าถ้าบอกว่าเอ๊ะมันเห็นประโยชน์ตรงๆไหมก็บอกก็ตัวเลขการลงทุนค้าขายกับเรา ฝรั่งเศสหรือเยอรมันเนี่ยการลงทุนในเมืองไทยน้อย
มันน้อยใช่ไหมคะ
อืม
มันไม่เยอะอืม
มากแต่ว่าเยอรมันยังมากกว่านะแต่ฝรั่งเศสจะจะน้อยน้อยกว่าเพราะว่าสินค้าเขามี
ครับ
มีราคาเขา import เข้ามาไงแล้วก็มัน made in ฝรั่ง
อืม
made in Paris นี่มันขายได้ดีกว่า made in Thailand
ครับ
ค่ะ คุณธนิตบอกเมื่อสักครู่ว่าไอ้ที่ไปโรดโชว์ต่างๆเหล่านี้จะให้เห็นเป็นรูปธรรมจับต้องได้มีการลงทุนเกิดเม็ดเงินกันขึ้นเนี่ยมันต้องระยะยาวคำว่าระยะยาวนี่ขนาดไหนอย่างไรคะที่จะได้เห็น
ใช่ไหม คือเมืองไทยเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นศูนย์คือถ้าเทียบกับฝรั่งเศสกับเยอรมันเนี่ยแต่เยอรมันเนี่ยเขาลงทุนกับเราอยู่แล้ว
ออกดอกออกผลชัดเจน ค่ะ
ไอ้ค่ายรถยนต์ใหญ่ๆที่ดังๆเนี่ยใช่ไหมเราก็รู้อยู่แล้วแต่ว่า เป้าหมายเขามันไม่ใช่ไทยไง
อืม
นึกออกไหมฮะไม่เราเราไม่ได้เป็นฐานการลงทุนเรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องอะไรไฮเทคอะไรพวกนี้นะแต่ว่าอย่างฝรั่งเศสที่เขาลงทุนใหญ่ๆก็ยางยี่ห้อหนึ่งเราก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ก็รู้ดีใช่ไหมยางยี่ห้อใหญ่ๆนี่ก็เขาก็ลงทุน ไปเปิดที่ทางหาดใหญ่นี่ก็ลงใหญ่อยู่ในนิคมนะส่งออกยางอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วเราก็ต้องยอมรับอย่างว่าอันเนี้ย
ครับ
อาจจะได้แต่ว่ามันคงไม่เห็นตูมตามอ่ะ
อืมอ
อืมจะเห็นทันทีเลืย
อ่า นะมันคงไม่ได้ตูมตามอ่ะใช่ใช่เพราะ
ม ครับครับ
ปีหนึ่งยังไม่เห็นใช่ไหม
เรามันไม่เป้าหมายเขาก็จะเลือก
คุณธนิตปีหนึ่งก็อาจจะยังไม่เห็นหรือเปล่าคะถ้าฟังแบบนี้
คือจะบอกปีหนึ่งไม่คือเขาไอ้ธุรกิจเนี่ยเวลามันจะคิดจะไปลงทุนต่างประเทศเนี่ยมันใช้เวลามากกว่าหนึ่งปีแต่แค่หนึ่งปีเนี่ยจะบอกว่าเห็นในปีนี้เนี่ยเขาคิดมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้สองปีแล้ว
อืม
คือเขาตั้งใจมา
ครับ
คุณไปไม่ไปก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก่อนแล้ว อืม
ครับ
ค่ะ
อย่างนั้นผมสรุป
ใช่ไหม
อ่าว่าคุณธนิตหมายความว่าโดยภาพรวมก็หมายถึงว่าเป็นข้อดีในการไปเปิดทางไว้ก่อนแล้วทีมปฏิบัติตามไป support ที่หลัง
ใช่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 
อืม
ไปเก็บไงอืมไปเก็บงาน
ใช่มันเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ข่าวก็
อ่า
อืม
ออกไปทั่วโลกใช่ไหม
ครับครับ
อย่างน้อยมันก็โฆษณาประเทศไทยอย่างน้อยเราก็ท่องเที่ยวเออ Thailand อ๋อมันมีท่องเที่ยวนะ อ่าใช่ไหมเออประเทศไทยตอนนี้เป็นประชาธิปไตยแล้วนะเอาตอนนี้บ้านเรืองบ้านเมืองเราสงบขนาดนายก
ฮะฮะ
ออกไปทัวร์ต่างประเทศได้อันนี้มันก็เป็น image หนึ่งว่า
อืม
เรื่องความเชื่อมั่นก็มีแต่ว่าไอ้ตรงๆการเก็บเกี่ยวเนี่ยเป็นเรื่องของเอกชนเอกชนเขาจะมาลงทุนเขาต้องดูว่าลงทุนเมืองไทยแล้วเขาได้อะไรเขาได้กำไรมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่นายกไปแล้วก็มาลงทุนมันมันมันไม่ง่ายอย่างนั้น
ค่ะ
อืม
เขาดูเรื่องกำไรเป็นหลัก
ครับครับแล้วทางคุณธนิตจะแนะนำผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยรายกลางของไทยเนี่ยให้เตรียมพร้อมที่จะตามนโยบายนี้ขนาดระดับไหนฮะ
ก็ต้องกระตุ้นแต่ผมเห็นภาคเอกชนนะคือต้องไปดันเรื่องเรื่องมาตรการก็ที่ผมบอกว่า
ครับ
อี ยู ดี อาร์ เนี่ย
อือฮึ
นะมันจะมีผลกฎหมายเนี่ยจะออกมามีผลบังคับแล้วเนี่ยเดือนมิถุนายนแล้วก็บังคับใช้จริงปฏิบัติจริงเนี่ยสิ้นเดือนธันวาคมคือไอ้มาตรการ อี ยู Deforestation Regulation เนี่ยคนไม่ค่อยรู้นะแต่ว่าพวกพวกที่อยู่ในในธุรกิจที่เกี่ยวกับยางพาราเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันเนี่ยจะกระทบมากคืออย่างที่ผมบอกอะเขาเน้นในเรื่องของของเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปกระตุ้นเขาว่าเอ๊ะหรือว่าอันไหนจะผ่อนปลนได้ไหมแล้วเราจะเตรียมตัวกันยังไงเนี่ยออกมาลูกไม้ยางไม้เฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวกับยางเนี่ยมันจะเจอหมดว่าคุณต้องมีแหล่งกำเนิดว่าที่ดินตรงนั้นก่อนหน้านั้นมันไม่เป็นป่าอันนี้มัน
อืม สิ่งแวดล้อมครับ อืม ครับ
บ้านเราเราพูดข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็พิสูจน์กันยากและกระทรวงหน่วยงานราชการไทยเนี่ยเขาเห็นตรง
อือฮึครับ
ใช่ไหมพิสูจน์ไม่ได้ก็ไม่ออกไม่เหมือนจีน
ค่ะ
ใช่ไหมจีนนี่เขาใครส่งมาเพื่อการส่งออกได้ตังมาก็ออกหมดอ่ะใช่ไหมไอ้ตรงนี้ต้องรีบไปเจรจา
คุณธนิต คุณธนิตเขา
อืม
นะครับ
จะทำเหมือนตรวจสอบย้อนกลับแรงงานก่อนหน้านี้เราเปล่าว่าจะต้อง recheck ต้นทางกลางทางปลายทางได้หมดขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ
เออแรงงานที่ไอ้ไอ้ไอ้แค่นั้นเมื่อกันไอ้ไอ้ประมงผิดกฎหมายใช่ไหมต้อง
ใช่คล้ายๆ
ครับครับ
ต้อง
แบบนั้นไหมเขาจะตรวจสอบย้อนกลับได้ขนาดนั้นไหมว่า
เล็กเล็กเล็ก อวมเลยเห็นไหมหรือหายไปหมดใช่ไหม
อา ครับครับ
ใช่
อ่าแต่ขณะนี้ไอ้นี่มันเป็น global standard อยู่แล้วฮะ
อืม
อืม
ของผมเองก็เจอเขาต้องส่งบริษัทอะไรอ่ะ inspect มาจากต่างประเทศเลยมาตรวจว่าไอ้แรงงานเราผิดกฎหมายไหมแม้แต่ไฟส่องโต๊ะพนักงานเนี่ยนะครับมันกี่ลักอ่าอันนี้ก็ดูเรื่องสิทธิมนุษยชนอันนี้เราเจออยู่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันจะแรงขึ้นแต่ที่ผมบอกเนี่ยไอ้เรื่องเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ อ่ะ อียูดีอาร์
เรื่องเกี่ยวกับป่าไม้
ครับ
อืม
เออต้องดูแล้วก็เรื่องที่ฝากไปก็คือเรื่องการท่องเที่ยวเออคนฝรั่งเศสเนี่ยเขาชอบไปเที่ยวเขมรมากกว่าเราเพราะว่าเขามีไอ้คนไอ้เขามีอะไรเสียมเรียบไงนครวัดใช่ไหมทำไงให้ให้มันเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกันได้อันนี้การท่องเที่ยวก็ก็คนก็คงจะนั่นไปแล้วก็เรื่องไอ้ไอ้ไอ้
อือฮึ
area area base เนี่ยนะไอ้เรื่องอุตสาหกรรม
ครับ
อากาศยานนี่ก็สำคัญแต่รายเล็กรายย่อยเนี่ยมันมันก็แห่ตามก็ไม่ได้อะ
ครับ
อืม
ใช่ไหม
อืม ๆ
คุณก็เป็นแค่ supply chain
ค่ะสู้ไม่ได้อืม
ครับ
อยู่ในโรงงานที่เขาค้าขายกับฝรั่งเศสหรือเยอรมันหรือยุโรปถ้าถ้าตรงนี้มันดีเราก็ดีด้วยแต่ว่าเราคงไม่ได้เป็นหัวหอก
ไปเป็น supply chain ให้เขาแทน
อืม อา ครับ
อืม
เออเป็น supply chain เออไอ้ตรงนั้นเขาดีด้วยแล้วก็ดีตามเข้าไป
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะ รับทราบกันตามนี้โดยภาพรวมก็คือเหมือนเป็นการไปโรดโชว์ไปเปิดประเทศให้รับรู้ว่าเราเป็นประเทศ
ใช่
ประชาธิปไตยแล้วนะ เราเปิดแล้วนะ เจรจาการค้าทุกอย่างจะทุกข้อตกลงต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่มาเจรจาได้นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณธนิตครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณธนิตโสรัตน์
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไทยสิ่งที่จะต้องเตรียมพร้อมก็คืออย่างที่คุณธนิตก็มีการแนะว่า หนึ่ง มาตรฐานของโลก เรื่องแรงงานสองเรื่องสิ่งแวดล้อม
อี ยู ดี อาร์
ใช่เพราะถ้าเกิดเราไปดู
มันจะเป็นโจทย์ยากโจทย์ใหญ่ของการทำธุรกิจ
นโยบายของบริษัทระดับโลกอะในแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะขึ้นไว้เลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคาร์บอนเครดิตเรื่องของสิ่งแวดล้อมพวกเนี้ย
ใช่เพราะมันมีผลต่อธุรกิจเขานะคะแล้วก็มีผลต่อเรื่องที่มาตรฐานการที่จะส่งไปในต่างประเทศด้วยเขามี
อืม ใช่
standard ที่มันเป็นเป็นสากลของแต่ละโซนแต่ละโซนด้วย
อืมครับ